การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข เป็นเครื่องชำระจิตให้ผ่องใส เป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ บุญตัดรอน วิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่งของเราที่เราจะต้องมี ก็จะเป็นทรัพย์ ที่จะติดตามตัวเราไป เป็นขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์ เป็นนิธิ แปลว่าขุมทรัพย์ ที่จะติดตามตัวเราไป ซึ่งขุมทรัพย์ทั้งหลายนั้น ติดตามตัวเราไปไม่ได้ บุญทำแล้วส่งไปถึงหมู่ญาติได้ บุญทำแล้วตัดรอน วิบากกรรม ทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญเป็นที่พึ่ง ของเรา ที่เราจะต้องมี และก็จะต้องทำให้มากด้วย มีบุญมาก อุปสรรคน้อย มีบุญน้อย อุปสรรคมาก ต้องมีบุญ Case study วันนี้มีบุญน้อย พ่อ มีชีวิตที่รุ่งเรือง แต่ต่อมาต้องชีวิตยากจน ต้องอยู่ในกระต๊อบ เล็กๆเหมือนเล้าไก่ เพราะ ทำทานมาน้อย แล้วก็ทำทานนั้นไม่สม่ำเสมอ ทำน้อยด้วย ทำไม่สม่ำเสมอด้วย จึงต้องทำให้มีชีวิตที่ตกต่ำ ที่เลือดข้างในสมอง ข้างในสมอง เพราะวิบากกรรม ที่พ่อเนี่ย ตีไก่ เชียร์ไก่ ทุบหัวปลา มารวมส่งผล ที่ชีวิตตกต่ำเนี่ยก็ว่า คบคนพาล เล่นการพนันคบคนพาล ชีวิตตกต่ำ เลือดคั่งในสมองตีหัว สัตว์ทั้งหลายทำอาหารและตีไก่เชียร์ไก่ ชีวิตที่ตกต่ำ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ทำทานอย่างสม่ำเสมอ ทำทานไม่น้อย ทำมากทีเดียวเนี่ยแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง เพื่อไม่ให้ชีวิตตกต่ำ แทนที่จะไปเบียดเบียนสัตว์ เราก็ ให้อภัยแก่สัตว์ ช่วยเหลือสัตว์ ในสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่มนุษย์ทั้งปวง เพื่อที่ บุญที่ ก็จะทำให้เรามี หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย ตัดรอนให้หายหมดสิ้น การที่เราได้มาปล่อยปลาทุกวันนี้ เป็นอาจินกรรม อาจินกรรมฝ่ายบุญ ที่เขาทำบาปหาปลากันทุกวัน ทั้งโลกนี้ทั้งประเทศนี้ แต่ที่จะมีปล่อยปลาก็มีแค่นี้ คนที่หาปลาทุกวันฆ่าสัตว์ทุกวัน แน่นอน ก็จะต้องไปสู่อเวจีมหานรก ถ้ามีเชื้อมิจฉาทิฏฐิก็ไปโลกัน เราก็ตรงกันข้าม ปล่อยปลาทุกวันซึ่งทำได้ยากมาก ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน และการปล่อยปลาของเรานั้น ก็จะได้อานิสงส์มันไม่ใช่แค่เอาปลาไปปล่อย แต่เราได้ <coughs> สวดมนต์ บูชาพระ ขอถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะ สามประการ สมาทานศีลห้าให้บริสุทธิ์ เรายังได้ฟังธรรม เรายังได้ฟังธรรม เรายังได้อธิษฐานจิต เรายังได้แผ่ส่วนบุญ จากการที่เราได้ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ก็จะทำให้อายุยืนแข็งแรง จากการที่เราให้สัตว์มีความสุขเราก็จะมีความสุข จากการที่เราให้สัตว์ มีอิสรภาพเราก็จะมีอิสรภาพ ปลอดภัย จากการที่เราให้สัตว์ปลอดภัย เราก็จะปลอดภัยให้สัตว์ไร้เวร ผู้ฆ่าไม่ได้ฆ่าปลาปลาไม่ถูกฆ่า เวรไม่มีเราก็จะไร้เวร การรับไตรสรณคมนั้นทำให้อยู่ใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนา ทำให้บรรลุเร็วในชาติที่จะบรรลุ จะปิดประตูอบายยาวนานในพระไตรปิฎกนี้แสนกัป การสมาทานศีลห้าจะได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ได้เพศบริสุทธิ์ จะบรรลุเร็วในชาติที่จะบรรลุธรรม นี่ในคัมภีร์อปทาน ปิดประตูอบายแสนกัป คัมภีร์อปทานในพระไตรปิฎก การที่เรามีเมตตา ก็จะมีอานิสงส์เมตตา11ประการ คือ1หลับเป็นสุข2ตื่นเป็นสุข3ไม่ฝันร้าย4ไฟตราอาวุธยาพิษอันตรายทำอันตรายไม่ได้5มนุษย์ก็รัก6อมนุษย์ก็รัก7เทวดาลงรักษา8สีหน้าผ่องใส9ใจ อย่างลงสู่สมาธิเร็วไว10ไม่หลงตาย11ตายแล้วไปพรหมโลกถ้าได้ฌานสมาบัติ ให้ดวงก็ไปดุสิตบุรี <coughs> อ่อนหย่อนไปกว่านี้ก็ไปสุคติ เราจะได้อานิสงส์จากความกรุณาต่อสัตว์ เราจะได้ อธิษฐานจิต แล้วก็อนุโมทนาบุญกัน ร่วมบุญ ทำบุญมากับบัญชีของวัด ได้บุญทุกบุญ ทั้งหมด เรายังได้ถวายบุญ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ผู้เป็นครูบาอาจารย์สร้างวัดสร้างพระสร้างเรา ผู้กตัญญูกตเวทีต่อมหาปูชนียาจารย์ แต่คุณยาย <coughs> ผู้สร้างวัดให้เป็นวัดที่ดีที่สุดพระที่ดีที่สุด คนที่ดีที่สุดใหญ่ที่สุดคือวัดพระธรรมกาย พระมากที่สุดวัดพระธรรมกาย คนดีมากที่สุดวัดพระธรรมกาย ทำกิจกรรมบุญบ่อยที่สุดวัดพระธรรมกายเป็นหลักให้แก่พระพุทธศาสนา ศูนย์กลางเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกวัดพระธรรมกาย หล่อทองหลวงปู่8 องค์และหลวงพ่อเป็นผู้นำ เดินทางมหาปุจริยาจารย์ หลวงพ่อเป็นผู้ริเริ่มชี้หนทาง ญาติโยมลูกๆกับปีติทั้งพระและโยม สาธุการลั่นกันไปหมด ตักบาตร ทั่วประเทศหมื่นรูป ข้าวสารอาหารแห้งไป4ชายแดนภาคใต้ อยากสู้ต่อไปรักษาพระพุทธศาสนาทำวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง ทำศาสนาที่กำลังจะเลี้ยวลงให้กับเจริญรุ่งเรืองกำลังจะมืดให้กลับสว่าง จากคนโง่เป็นคนฉลาดจากคนชั่วเป็นคนดีจากคนธรรมดาเป็นเนื้อนาบุญจากผู้ไม่รู้เป็นผู้รู้ จากเข้าใจผิดเป็นเข้าใจถูก จากเนรคุณเป็นกตัญญูรู้คุณ ใครก็ตามที่มืดมาเมื่อมาถึงวัดพระธรรมกายแล้วเขาจะสว่างไป มืดมามืดไปเป็นไม่มี สว่างมามืดไปเป็นไม่มี จะมีแต่มืดมาสว่างไปสว่างมาสว่างไปแต่เพียงเท่านั้น เพราะนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อมีพระคุณมากเราก็พูดกันทุกวัน แต่เวลามันก็ไม่มี เพราะนั้นเราก็จะนอบน้อมบุญ ถวายบูชาคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมะของเราเนี่ย ผู้มีพระคุณอันยิ่งใหญ่ ความบริสุทธิ์ ของท่าน ธรรมะภายใน สำคัญมาก เวลาหมด เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยปลา ทำความดีทั้งหมดมาทั้งหมดนี้ทุกวัน ตลอดระยะเวลายาวนาน 21 ปีโดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ ก็ขออนุโมทนาบุญกับอาโกและกลุ่มปล่อยปลายามเช้า เจ้าภาพในวันนี้ และเจ้าภาพที่ร่วมบุญมาในบัญชีของวัด และทุกท่านที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาชมอนุโมทนาปลื้มปิติอย่างยิ่งยวด ขอให้อายุยืนแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใส หน้าอ่อนกว่าวัยทำอะไรสำเร็จ ทำบุญได้เต็มที่ ปีติตลอดเวลาด้วยการทำบุญสุขตลอดเวลาด้วยการสร้างบารมี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระธรรมกายตลอดเวลาด้วยปราศจากบาปอกุศลธรรมทั้งปวง ขอให้กับดุษฎียานสง่างามเป็น ผู้นำบุญที่ยิ่งใหญ่อันดับหนึ่งของโลกตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ วันนี้เราก็ปล่อยปลา วันอังคารที่18ปล่อยโคท้อง วันอังคารที่18มกราคม 2565 ปล่อยโคท้อง2ตัวปล่อยปลาไข่ 1,000 กิโลกรัมขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจงมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ จะมีสมบัติจากกราพัฒจินไตยทันใช้ในปัจจุบันเข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลันขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัยอายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจ สุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาล การเสพสำราญเบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอก หนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่หนวกหลังไม่ค่อม สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมาก120 ปีแข็งแรงดูดีมา20 ปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไป เร็วเร็วรวยไวรวยแต่อันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สาธุ
เราไปเทปากันนะ อาราธนาหลวงปู่ให้เห็นชัดใสสว่าง ช่วยกรุณาคุณบุญให้ลูกหลานด้วย 072 ชิตังเมเข้าถึงธรรม ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม สาธุ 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 หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันเช้านี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรเข้าถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทาปาฏิหาริย์ตลอดกาลเทอญ
สาธุ
2515년 1월 18일 화요일입니다. 소 두 마리와 물고기 1000kg을 방생합니다. 이 큰 덕을 많이 받으세요. 건강하시고 행복하시고 성불하십시오. 좋은 하루 되세요. 안녕히 계세요. แปลว่า วันนี้เป็นวันที่ 18 มกราคม เป็นวันอังคาร 2565 ปล่อยโค2ตัวปล่อยปลา 1,000 กิโลกรัม ขอให้ได้รับบุญนี้มากๆด้วยกัน ขอให้เอาชนะโควิดไปได้ขอให้แข็งแรงขอให้มีความสุขขอให้บรรลุธรรม หวังว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดลาก่อนอนุโมทนาสาธุการ